ร่วมสืบสานภูมิปัญญาภาคเหนือตอนล่าง กับวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร
ตอน ผักดีกั้ง ผักพื้นเมืองแห่งอำเภอเขาค้อ
วันนี้จะพาคุณผู้ฟังมารู้จักกับผักพื้นเมืองของอำเภอเขาค้อ ซึ่งคนพื้นเมืองอย่างชาวตำบลทุ่งสมอ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ คงรู้จักเป็นอย่างดีอย่างแน่นอน นั่นคือผักดีกั้ง เป็นผักที่มีความสวยงาม หากใครได้แวะมาเที่ยวแถวอำเภอเขาค้อในช่วงปลายฝนต้นหนาว ป่าเขากำลังงาม วิวทิวทัศน์สวยจับตา ไม่เพียงจะได้สัมผัสอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ แต่อาจจะโชคดีได้พบกับผักพื้นเมืองอย่างผักดีกั้ง ที่กำลังอยู่ในช่วงผลิดอกออกผล ชูช่องาม ที่มีกอและใบ คล้ายกับต้นพลับพลึง ส่วนดอกจะมีสีม่วง รสชาติของผักชนิดนี้จะมีรสขมเหมือนดีปลากั้ง จึงได้ชื่อว่าผักดีกั้งมาตั้งแต่นั้นนั่นเองค่ะ
ผักดีกั้งเคยได้ยินไหมคะ มันเป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งค่ะ ดอกมันสวยงามมากค่ะ เหมือนดอกไม้ค่ะ ใบมันจะคล้ายใบพะพึงเนาะ คล้ายๆใบพะพึงค่ะ ต้นก็เป็นกอเหมือนใบพะพึงค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าผักดีกั้ง รสชาติมันจะ ขมขมออกขมนิดนึง ดอกสีม่วงขาว
ผักดีกั้งนั้นไม่ได้มีแต่ความสวยงามเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีประโยชน์ทางยา เมื่อนำดอกและลูกมาปรุงเป็นอาหาร ยังช่วยให้มีผลดีต่อระบบขับถ่ายเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งจะมีฤทธิ์เป็นยาระบายอย่างอ่อนๆ จากคำบอกเล่าของคุณดวงทิพย์สายโสภา ชาวอำเภอเขาค้อ ผู้ซึ่งสนใจคุณประโยชน์ของผักดีกั้ง
ดอกของมันก็เป็นยาระบายอ่อนๆมาเป็นเพื่อทำเป็นอาหารเป็นแบบว่าเหมือนสมุนไพรอะค่ะเนี่ยจะกินทั้งสดและทั้งไปทำผัดทำแกงได้หมดนะคะอะไรได้กินกับลาบก็ได้ ประโยชน์ของเขาก็คือเป็นยาระบายอ่อนๆนะคะ กินได้แต่ดอกอะค่ะ มีดอกแล้วก็มีลูกของดีกั้งด้วยมาแกงได้ ถ้าเราปล่อยดอกแก่ก็คือเขาจะติดลูกเป็นลูก ลูกเขาจะโตเท่าหัวนิ้วโป้งค่ะ ลูกเขาจะหวาน บนเขาค้อนี่คือมันจะมีความร่มเย็น และอีกอย่างหนึ่งเราจัดสถานที่ให้เขาเราจะปลูกไว้ตามโคนต้นไม้ที่มันร่มลำไรอะค่ะ คือความชุ่มชื้นเขามีเราจะไปปลูกกลางแดดกลางแจ้งไม่ได้เพราะเป็นผักที่อยู่ในป่าลึกคือมันจะ ชอบความชุ่มชื้น ดอกของเขานี่ก็แพงค่ะ จะขายโลละ120ถึง150ในตลาดก็จะมารับเราไปขายเป็นกิโล แต่ในตลาดก็จะนับเป็นช่อ3 ช่อ20 บาท เพราะเป็นผักหายาก
ส่วนเมนูของผักดีกั้งสามารถรับประทานสดๆก็ได้ หรือใครจะเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อยมากเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งณปัจจุบันนี้จะหาผักดีกั้งมารับประทานนั้นก็ยากเหลือเกินค่ะ เพราะฉะนั้นชาวอำเภอเขาค้อจึงคิดที่อยากจะขยายพันธุ์ให้ยังคงอยู่ ซึ่งคุณดวงทิพย์สายโสภานั้น ก็คือผู้หนึ่งที่มีความคิดที่จะนำผักดีกั้งมาปลูกในสวน เพราะเห็นว่ามีช่อดอกที่สวยงาม คล้ายกับกล้วยไม้ แต่เมื่อปลูกไปสักพัก ก็เล็งเห็นว่าผลผลิตของผักชนิดนี้เป็นที่ต้องการของตลาดพื้นเมือง และสามารถนำมาขายได้ในราคาดี ที่สร้างรายได้อย่างต่อเนื่อง และถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งของอำเภอเขาค้อเลยทีเดียวค่ะ